ทางกองทัพบกรับมอบเงินแล้วก็สิ่งของช่วยเหลือทหารและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่กองทัพบกค่ะรับมอบเงินและสิ่งของจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนและรัฐวิสาหกิจที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยในการช่วยเหลือและเยียวยาทหารและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและแสดงความขอบคุณเหล่าทหารกล้าที่เสียสละปกป้องแผ่นดินไทยและทหารที่ทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ตลอดจนส่งกำลังใจให้ทหารชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีพลเอกเอกรัฐช้างแก้ว ประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบก พร้อมด้วยพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 เป็นผู้แทนรับ โดยทางธนาคารออมสิน กลุ่มการตลาดเพื่อความยั่งยืนและคณะ มอบเงิน 4,875,000 บาท ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิต 525,000 บาท กำลังพลที่ทุพพลภาพ 1,050,000 บาท กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส 1,320,000 บาท กำลังพลที่บาดเจ็บมาก 800,000 บาท และกำลังพลที่บาดเจ็บเล็กน้อย 1,180,000 บาท ร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิมนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักและคณะมอบเงิน 393,880 บาท ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิต 142,500 บาท กำลังพลที่ทุพพลภาพ 45,000 บาท กำลังพลที่บาดเจ็บสาหัส 60,000 บาท กำลังพลที่บาดเจ็บมาก 75,000 บาท และกำลังพลที่บาดเจ็บเล็กน้อย 71,380 บาท ทั้งนี้ทางกองทัพบกขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ตลอดจนการช่วยเหลือกำลังพลและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา กองทัพบกจะส่งมอบสิ่งของต่างๆไปยังหน่วยทหารที่ปฏิบัติภารกิจภายในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาตามความเหมาะสมตามวัตถุประสงค์ของผู้มอบให้คุ้มค่าและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป